สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศไทยหรือเมืองนอก ทุกๆประเทศ มาฮอดมาถึงแล้ว พี่น้องเอ้ยนะครับ โรงเรียน อ้าว ลืมชื่อโรงเรียนอีกแล้ว จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย โรงเรียนเพิ่นกว้างกว้างตั่ว พบกันอีกแล้วกับคำมอส ลำเพลิน Official นะครับ ต้นไม้อันนี้เขาเอิ้นต้น ต้นหูกวางนะครับ ต้นอันนี้ให้ร่มดีดีแต่ผมเคยปลูกไว้บ้านอยู่ต้นใหญ่ส่ำนี้ล่ะ แต่บ่แม่น อั่น อยู่ทุ่งนาเดะ ในหมู่บ้านที่ผมย้ายออกมา ผมปลูกต้นอันนี้ล่ะ ฝนตกก็บ่ย้านพี่น้องมื้อนี้ โดมอาคารเพิ่นใหญ่ใหญ่ เล่นกีฬาได้พร้อม สนามนี่ว่ามันแรลลี่ได้เลย แข่งรถได้เลยสนาม สนามกว้างขวางมาก รถคันนี้ก็สิแม่น เอ้า มาพ้อกันอีกแล้วบ่าวตุ้ย
โอ้ยสวัสดีครับ เอาอีกละ
สวัสดีครับบ่าวตุ้ย
ไปฟาดเข้าปะนี่
อิหยัง
รถจอดปั๊บเอาแหละ เดี๋ยวเบิ่งก่อนกดไป
อ้ายซอยเช็กเช็ดบ่รถกดหยัง
กดไป กดไป
กดแล้ว
พี่น้องเอ้ยบอกแปดนาทีกว่าเกือบสิบลืมกดแล้วนะ
<laughs> อ่าแท้แล้วประเมินว่าเบิ่งนาฬิกาโอ้ครบแปดนาทีแล้วตั่วว่าซั้น มาเบิ่งจั่งใดจั่งศูนย์ศูนย์อยู่แหมเอ้า โอ้รถใหม่นี่อิหยังอิหยังก็ดีไปหมดเนาะ
อืมได้ก็ได้ดอก
โอ้ย บ่อยากขี่เก่าเก่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
มันจั่งลุยดี
แม่นดอกแม่นดอกง่ายเลย
จอดไว้ไสก็บ่ย้าน
แม่นดอกง่ายเลย
แม่นผู้ใดจะมาขูดมาขีดก็บ่ย้าน
บ่แม่นดอกมันกันเฮาก็ยินดีเฮากันบ่แม่นอวดเฮาก็ยินดีภูมิใจ
อืมแต่ว่ามันก็ดี ดีตรงที่ว่า
เฮา น้ำพักน้ำแรง
ใช่
ไอ้
กำลังใจ
เฮาผมกล้าอวดกล้าโชว์ได้เพราะว่าน้ำพักน้ำแรง
เออ แม่น
ผมมาอยู่สาวน้อยผมก็ต้องโชว์เด้
แม่น
อ้าวอันนี้ล่ะเฮาบ่ได้ปล้นไผมาเนาะ
กำลังใจอันแม่นอันอันนี้เว้าถึงว่าพี่ดอกว่า
น้ำพักน้ำแรงเฮาเนาะ พอเขาเว้าพื้นได้ไหม
คันสิให้ พี่ออกรถใหม่ บ่เว้าพื้นดอกเว้าให้ได้ยินกันนี่ล่ะ
ห้าบาทจักบาทเนี่ย
สิบบาท
เจ้าก็ข่อยสมมติ เอฟ ซี เขาว่าเนี่ยบอกตุ้ยไปไทยกับพี่คำมอสเป็นยังไงไปเรียนมุกห้าบาทเลยต้อง
<laughs>
โอ้ย
เออ มันดีอย่างหนึ่งรถใหม่ก็คือมันไม่ได้ไปกังวล ว่ามันสิมีปัญหานำถอกนำทางพี่ขับรถพี่มาพี่ก็คิดอยู่เดะว่าเออคันมันเป็นหยังมาเนี่ยหรือว่ายางรั่วยางแฟบก็คือเหนื่อยแหน่จักหน่อย
โทรหาผมตัว โทรหาผมตัว
โทร สิโทรหาอยู่
ครับมีอย่างก็โทรหาแล้วผมที่โทรบอกศูนย์ไปหาเจ้าตัว
โอ้ยศูนย์เลยติ
บอกอย่างนั้นได้ อะไรวะกูสิโทรหามึงอย่างกูก็โทรหาสร้างเลยไป
กับมันเอิ้นหม้องจอดแท้ตินี่จักหน่อยมันก็แดดแล้วมันแดดเครื่องเปรี้ยงแล้วเดะนี่
ใช่ เดี๋ยวนี้ฮะรู้สึกว่ามาแห้งนะจ๊ะ
อะไร
พี่น้องเปิดได้จักมือครับสองสามมือหมื่นละครับพี่น้อง
แปดพันกว่า
ของเจ้าบดลดอก อันนี้ครับของผมหมื่นเฟิร์สที่ได้ครับตอนแรกๆครับ
แม่นอยู่บ่ <coughs> ก็ต้องขอบคุณละขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ มิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศนี่แหละ นะครับ
ต้องขอบคุณคนนี้หรอก
ทุกๆประเทศ ที่คนไทยไปอยู่ ใส่ นู่นน่ะสนามกว้างๆตัว
นี่แหละพี่น้องมนุษย์มาหน้าผมเบื่อจังเลยครับพี่น้อง
โอ้โดม
หากว้างนะวนหาบางจอดพี่น้องมันหลายบางจอดมันได้กับมาเลยวันนี้ก็มานั่งกับมานี่สุดท้ายโอ้ย
เออวนไปวนมาก็เลย
ถือว่าต้องขอบคุณนะครับที่เราได้สนามกว้างมากวันนี้เอาเลย
เอาจริงๆวันนี้วันนี้เนี่ยมันต้องอย่างนี้สิเนาะ
ไม่
มันตั้งเวทีแล้วมันไปใส่มันสิจอดหม้องใดก็ได้เด้อบัดนี้รถบัดนี้
บ้านโรงเรียนนาคำครับมาแล้วครับพี่น้องมามา
เออโรงเรียนบ้านนาคำ
แม่นครับพี่น้องมามาซอยกัน มาให้อันนี้แนงอุบลนะ
เออ ตำบลแดงหม้อ ตำบลแดงหม้ออำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
โอ้
อันนี้ต้นคูน
ก็คิดแบบเห็นต้นไม้บ่ได้เนาะคนมักต้นไม้เนาะ
โอ้ยก็มักตัว จักเป็นหยังบุต้นไม้คือชีวิตเด้พี่ มันร่มรื่นแหมมันบ่มีผู้ใดไปยืนตากแดดเด้ยามมันร้อนมีแต่เข้าร่มหมดแหมเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคนที่มักต้นไม้เป็นพิเศษ
อืม
เออคันร้อนไปย่างตากแดดบ่ได้ว่าเด้
เจ้าคือเว้าดีนะ
เอาเว้าดีแล้วเนาะคนมักต้นไม้เนาะ ตั้งแต่เห็นเขาตัดอยู่เรือนเขาก็ยังสูนเนาะ เออ ตัดเฮ็ดหยังมันก็คือเป็นร่มเป็นเงาดีอยู่ก็คิดว่าในใจกับ เพิ่นก็สิมีเหตุผลของเพิ่นนั่นล่ะมั้ง
โอ้ได้คลิปแล้วนี่ได้คลิปแล้วนี่
ฮะ
ได้คลิปแล้ว
อืมจักคลิปแล้วตั้งแต่เช้าบ่าวตุ้ยไปปลุกนี่
โอ้ยปลุกแล้วคนเฮาคนเบิ่งหลายปานนี้เนาะ เจ้าก็ต้องเอ็ดตัว
แล้วไปม้างมันออกเฮ็ดหยังอีกล่ะบัดนี้
บ่แม่นมันหยุด คนหลายปานนี้คนเบิ่งดีปานนี้เจ้ายังสิหยุดสิหยังอยู่บ่วะเฮ็ดเอาตัวอ้าย
เอาบ่หยุดได้เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าพี่ส่วนใหญ่พี่จะเน้นธรรมชาตินี่ล่ะอีหลี
มือละสองสามคลิปก็เอาตัวเพิ่นจังมาตัว
แล่นรถไปจอดทุ่งไร่ทุ่งนาก็ถ่ายสภาพบรรยากาศทุ่งนาเออความแห้งแล้งความบ่มีฝนหรือว่าฝนตกฝนแรง หม้องใดลมแรง
ครับ
ต้นไม้หักต้นไม้เพก็สิได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนั่นตั่ว
เอาบัดนี้ แปลงร่างได้บัดนี้ เป็นแอดมินได้บัดนี้ไปพนักงานก่อนผู้จัดมา
ฮะ แม่นบ่ เอาบ่กวนแล้วซั่น
เอาแปลงร่างแล้วบัดนี้ ไม่ กินของไปล่ะ
กินแล้วกินข้าวขาหมูอยู่อั่นปั๊มปอ ตอ ทออั่น
ผมถามอย่างนึงได้บ่
ราศีสไล
ผมจะถามอย่างนึงได้บ่ เดี๋ยวผมถามได้บ่
ถามอิหยัง
บ่แม่นห้าบาทเด้อนี่
เออ
เจ้าเป็นจังไหนเจ้าคือจังไหน เจ้าเจ้าไปจอดนอนอยู่ปั๊มเจ้าคือบ่เติมน้ำมัน
มันลืมแหม ห่าลางเทื่อก็ แล่นมานี่นี่น้ำมันหมดเดะนี่
เป็นจังไหนบ้านนี่เนี่ยเนี่ยเนาะ
สิได้สิได้แล่นไปเติมอยู่
พี่น้อง
ตั้งแต่แล่นออกไปก็สิฮอดปั๊มบ่น่ะ
โอ้ย อันพี่น้องเบิ่งคอมเมนต์นะผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องคอมเมนต์สมน้ำหน้าแล้วเนี่ยโอ้บ่แม่นคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวผมอยู่แถวนี้ละ
โอ้ยเว้ย
ผมอยู่เครื่องเนี่ย ผมสิมาหาไอ้
เออ เอาน้ำมันมาฝากแหน่
ถ้าเพิ่นมาฝากพิจารณาบ่
พิจารณาอยู่
เป็นชิ้นบ่
บ่โซล่า
เอาดีเซลได้บ่
บี เจ็ด แหม
นั่นดีเซลได้บ่
ดีเซล เอาดีเซลกับโซล่ามันก็อันเดียวกันตั่ว <laughs>
คือว่าเพิ่นมาฝากด้วยกันสิบลิตร
นี่ล่ะอั่นเว้าแนวนี้น่ะลูกชายเรางง
อืม
บอกหนูไปซื้อไอ้โซล่ามาให้พ่อหน่อยนะลูกนะว่าซั่น ทางนั้นเขาเขียนไว้ว่าดีเซลว่าซั่นกลับมาหาพ่ออีกแหม
ใช่
พ่อไม่มีโซล่ามีแต่ดีเซลพะนะ
เดี๋ยวถ้ามีเวลาเด้อ เดี๋ยวจังมือผมคิดคอนเทนต์ให้ได้ผมคิดเลยว่าผมจะตั้งอันผมสิให้ช่วงเจ้าของเจ้าพิจารณาเด้อ
อืม
ครัวคุณมอส
ครัวคุณมอส
เมื่อละคลิป
มื้อละคลิป
ต้องมีแบบ
หมายถึงว่าเราทำกับข้าวกับน้ำ
เมื่อไหร่มี ใช่
ใช่มันมันก็
เพราะว่าเจ้าเป็นคนมาเองกับเขานะ
เออชอบทำ
และอย่างเอฟซี เพิ่นมักเบิ่ง
เมื่อคืนนี้เฮ็ดต้มไก่แซ่บๆเดะ
เจ้าต้องเจ้าก็ต้องให้
แซ่บอีหลีล่ะสดแต่
เจ้าก็ต้องเอาลงช่องเจ้าของมั่งเพราะว่าฝีมือเจ้าของ
อืมสดแต่นะ
เข้าใจบ่
แม่นแล้วแม่น
อ่ะผมบอกผมเป็นคนตรงๆนะผมคิด
เอาตรงๆอีหลี
ผมมันยังคิดนะเอ๊ะพวกคุณมอน
ทุกวันนี้ไม่ต้องไป เสริมเติมแต่งอะไรมากมายเอาแบบธรรมชาติ
ใช่ไงก็ผมผมต้องบอกพวก
พี่ถึงบ่บ่ค่อยพิถีพิถันเรื่องการแต่งตัวก็คือตัวเราเป็นแบบนี้ไงสไตล์เราเป็นอย่างนี้
โมเมนต์เอ็ดโมเมนต์เอ็ดตายตัวดอกแต่โมเมนต์ว่าเอ็ดเป็นทางการแต่เอ็ดเล่นๆแบบครัวคุณมอสซื่อๆนะมือละ
แม่น
ขำๆเขาก็บ่เป็นพิธีที่ตองมันนะครับเป็นเอ็ดตามธรรมชาติ
อยู่แล้วแหม
บ่หยอกบ่โน่หัวมวนกันไป
เออ ก็ ใช่ก็เฮ็ดเฮ็ดกินอยู่แล้วไงเราก็ทำกินอยู่แล้วเราก็ถ่ายถ่ายให้พี่น้องได้ดู
พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อคือบ่
ครับพี่น้องครับ
คือบ่ ถามพี่น้องตัว
เอา
อยากเบิ่งบ่
ตอนนี้แปดนาทีกว่าแล้วเดะนี่
เอาล่ะเดี๋ยวบ่ต้องบอกให้เจ้าก็ได้ดอก
พอแล้วแม่นบ่
แต่อยู่ในใจเจ้า
<laughs>
บ่ต้องบอกให้เจ้าก็ได้
แม่นบ่
เอาจังหน่อยบ่ บ่ให้ต่ำกว่าแปด
เออ
บ่ให้เกินอันบ่ให้เกินสิบเอ็ดสิบสองมันมันยาวโพดมันสั้นโพดเอาพอดีพอดี
บ่ อ๋อมันได้ได้โพดแม่นบ่
ครับผมประมาณนี้ครับ
ได้ได้เลยแม่นบ่
บ่ผมผมก็บ่ได้เก่งดอกผมแค่บอก
โอ้ยเก่งแหมบ่าวตุ้ยเก่งเดะ
แนะนำซื่อ ผมแค่แนะนำซื่อๆเด้อ
เอาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำหรับคำมอส ลำเพลิน Official นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณแท้ ขอบคุณบริมาติดตามหลายคักแท้
ขอบคุณที่มาติดตาม
มาเบิ่งหยังพี่น้อง
เบิ่งพี่บาถ่ายคลิป
ห้อยพี่บ้านเนี่ยนี่ข่อยก็สิเป็นไทยกันแล้วข่อย
<laughs> ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เขามากดไลค์กดแชร์ลืมยัง
อย่าลืม อย่าลืม
ลืม
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อย่าลืมสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สามวันนี้นะพี่น้องจะเอาแบบเหมาเหมาก็ได้เหมาสามมื้อเลยก็อยู่ที่ราคา
ครับ อ่าสามสี่ห้า
สาม สามสี่ห้าอ้าวงวดนี้นะครับร้อยคูณร้อย
เอาอีกแล้ว ประเด็นอีกแล้วเอาอีกแล้ว
<laughs> สามสี่ห้า
คอยว่าคอยคอยจะเล่นคอยจะเบิ่งมือเดียวได้สายมือ
สามร้อยสี่สิบห้าบาทมันว่าสามร้อยสี่สิบห้าบาทมา
แม่คอยจะเบิ่งมือเดียวได้สะ
เออมือเดียวเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งสองเก้า
มือเดียวหนึ่งสองเก้า
ครับ
เอาอีกแล้วร้อยคูณร้อยโอ้ยเนาะ
เอาอีกแล้ว
เอ้ย
พี่น้องครับเล่ากันฉันคือเหมือนเดิมพี่น้องอันอันดีเจน่ะประธานหมอลำน่ะพี่น้องกระถาเบิ้งตัว
ครับมี
เฝ้าเขา
มีดำดงน้ำมีแม่นมณีวัน
แมนเฝ้า เฝ้าเขามันจึงบ่แง่กัน
แมน
คือว่าเขาบ่ได้บ่ทันจังซั่น
กับ แมนไปก่อนนั่งหน้าไปช้านั่งหลังนั่นแหละพี่น้องนะครับ
แล้วก็จะเรื่องพี่น้องผู้ใดเชื่อน้ำมันมาส่งกับมาโลด
เออผู้ใดซื้อน้ำมันมาส่งก็ซื้อมาเนี่ย
เบิดอหลี เบิดอหลี
เมื่อที่ลีได้นี่คันสิแล่นออกไปย่านบ่ฮอดปั๊มไหมจังซี่ละข่อยขี้ลืม
อ่ะ สุดท้ายก็เห็นบ่สิบนาทีเห็นบ่บางเทื่อบ่ยาวอีก
อืม แมน
เอาขอบคุณเพื่อน
โอเคครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมครับ ขอบคุณครับ
เครื่องท่าน